ผู้หญิงแบบไหนโดนใจหนุ่มต่างชาติคะคุณอยากรู้ไหมว่าผู้หญิงแบบไหนที่ต่างชาติชอบผู้หญิงแบบไหนที่ต่างชาติคลั่งไคล้นะคะ วันนี้โค้ชชะเอมมีผู้หญิง 3 แบบ ที่จะทำให้ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายต่างชาติชอบนะคะ คุณจะต้องมีลักษณะดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจที่จะพูดภาษาออกไป ถึงแม้ว่าคุณจะพูดไม่ชัด คุณจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง พูดไปเลยค่ะ เพราะการที่คุณจะพูดถูกได้ มันก็เริ่มต้นจากการพูดผิดนะคะ ดังนั้นนะคะ มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น มั่นใจในภาษาของตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ อย่าปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งชอบ เพื่อให้ใครสักคนหนึ่งถูกใจ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกแบบดี ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้นะคะ ดังนั้นน่ะ เป็นตัวตนของตัวเองดีที่สุด ให้คนที่ชอบอ่ะชอบในสิ่งที่คุณเป็น ชอบในแบบที่คุณเป็น ก็คุณก็เป็นของคุณแบบนี้อ่ะ ให้ชอบในไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นค่ะ แล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองอ่ะ มันจะเพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความเป็นธรรมชาติ ทำให้เขาอยากรู้จัก ทำให้เขาอยากเข้ามาใกล้กับคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่3 เป็นผู้หญิงที่ พึ่งพาตัวเองได้ ผู้หญิงพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ ผู้ชายก็รู้สึกเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ อยากทำความรู้จัก อยากเข้าหา เพราะผู้หญิงที่มีพึ่งพาตัวเองได้ มันบ่งบอกถึงผู้หญิงที่เอาศักยภาพของตัวเองมาใช้ เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ สามารถที่จะทำงานยืนหยัดด้วยตัวเองได้ ดังนั้นนะคะ ผู้ชายจะให้เกียรติและเคารพผู้หญิงแบบนี้ เพราะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่สตรอง มีคุณค่า ผู้ชายจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นค่ะ ถ้าคุณมี 3 แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดึงดูดของหนุ่มต่างชาตินั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ